สวัสดีครับ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บก็คือเดิมพี่น้อง มากินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย นี่ เตรียมมาเรียบร้อย กำลังสิสุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย หมูกระทะ พาลูกมากินหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
โอ้ มีดอก จะมาอลังการ โอ้ ข้างๆ ก็ได้ แล้วก็ใส่สุกี้ คอยเฮ็ดที่เย็น
นี่หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย มีหมูสไลด์
เอามาหนึ่งที่นี้มาใส่
มีกุ้ง มีหอย มีปู มีทุกอย่างเลย นี่พี่น้องเอ้ย นี่อันนี้คือแม่บ้าน สบายดีติ
สบายดี มื้อนี้พาลูกมากินหมูกระทะ เพราะเพิ่นสิกลับบ้านแล้ววันอาทิตย์ พาลูกมากินหมูกระทะ มื้ออื่นมื้อฮือวันอาทิตย์ลูกก็กลับบ้านแล้วเด้อ เลยพาลูกมา
ก็เลยมากินมาฉลองจักเล็กจักน้อยเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ มีหลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้องเอ้ย จัดให้เต็มที่เลยมื้อนี้เล็กน้อย เอา กิน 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 นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลูกชาย ลูกสาว
แซ่บบ่ลูก แซ่บ แซ่บ ใส่บอกว่าแซ่บ แซ่บ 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 แจ่วหยัง แจ่วหยัง ซีฟู้ดพี่ ไปตักกะติ
มาเด้อทุกคน
ไปตักกะติ
กินนำกัน
กินด้วย
เอาบรรยากาศ ภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาฝากมาต้อนพี่น้อง นี่อันนี้ไอ้ร้านหมูกระทะอยู่ร้านสมจิตพี่น้องเอ้ย อยู่ร้านสมจิต
ไข่มันลงอยู่เนี่ย กินบ่
นี่หมูกระทะ บ่มีหม่องตั้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อนเนาะ นี่บรรยากาศ อันนี้ก็ประมาณ 6 โมงพี่น้อง คนบ่ทันได้หลาย จักหน่อยนี่คนยังสิหลายเด้อพี่น้อง เอามาก่อน เท่าไหร่ สุดยอด บ่มีหม่องตั้งพี่น้อง กินน้ำก่อน ສຽງລົດກໍດັງໆ ພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າມັນຢູ່ລິມຖະໜົນ. ກິນໄດ້ ກິນໄດ້. ນີ້ ເອົາມາໃສ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ເບິດແລ້ວບໍ່? ເອີ ກິນໝົດແລ້ວ. ເປັນໝູສະໄຫຼ.
ປາໝຶກ ຄືບໍ່ປາໝຶກມາ ປາໝຶກ.
ກິນຫຼາຍໆເດີນາງ ກິນຫຼາຍໆ ອີ່ມໆໂລດ. ເອົາໝູໃສ່ເດ້.
ດຽວມາອີກກໍໄດ້ ໝູ. ມາສອງຈານ.
ນີ້ ກິນໃຫ້ເຕັມທີ່ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຫອຍກໍມີ ຫອຍຫວານ ເອີ້ນຫອຍຫວານ ປູ ແລ້ວກະໝູສະໄຫຼ ໝູ ມີກຸ້ງ ກຸ້ງຂາວກໍມີ.
ໄປ.
ກິນໄດ້ນະ ກິນແມ່ນີ້.
ລູກສາວເອົາໃຫ້ ເຫັນບໍ່ ມີກະປຸ້ນເຈົ້າ ກິນກຸ້ງດີກວ່າ. ບໍ່ກິນກຸ້ງ ໂອ້ຍ ມີມັນຫັ້ນ ມີບັກພິກ ກະທຽມ ມີບັກນາວໃສ່ນະຫວາ. ຮະ ຊີຟູດ ໄປເຮົາປຸງເອງເຮົາ.
ມາເດີທຸກຄົນ ກິນນຳກັນ.
ກິນຫຍ້າກິນຊາ ບໍ່ມັກແຕ່ກະປູ
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນເດີ. ແຊບ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບບໍ່? ກິນຫຼາຍໆເດີ. ພາລູກຊາຍລູກສາວມາທ່ຽວມາຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາເຮັດງານດອກ ເພາະວ່າເຂົາຍັງຮຽນຢູ່ ມາທ່ຽວຊື່ໆ ດຽວກໍກັບບ້ານ ກັບໄປຮຽນຕໍ່ ອີກ 2 ປີກໍຈົບແລ້ວ. ຕອນນີ້ຍັງຢູ່ເຄິ່ງທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄິ່ງທາງ ກໍ 4 ປີກວ່າຈະຈົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດບໍ່? ເຄິ່ງທາງແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍຮຽນຢູ່ປີ 2 ແລ້ວ ອີກປະມານ 2 ປີກໍຈົບແລ້ວ ກໍຊິຮັບປະລິນຍາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ແຫຼະ ພາເຂົາມາທ່ຽວມາຫຼິ້ນ ເປີດຫູເປີດຕາ. ຢູ່ບ້ານນີ້ມີແຕ່ໄປໂຮງຮຽນແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນ ບໍ່ມີໂອກາດໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວເນາະ ໄປຮຽນຢ່າງດຽວ.
ມີເອີຍ ຫອຍຈະໄໝ້ເບິດ.
ນີ້ ກໍພາມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວປະເທດໄທ.
ຫອຍຈະໄໝ້ບໍ່ໄດ້ລູກ ບໍ່ໄດ້ກິນເດ້.
ກິນຫຼາຍໆເດີນາງ ບໍ່ພໍໄປເອົາອີກ ເຕັມທີ່ໄປເລີຍ.
ເພິ່ນກິນດິບ
ວ່າຈະມາກິນດິບ.
ອ້າວ ແຕ່ວ່າຊິກິນດິບ. ອໍ
ເອົາໝູເຫ
ເອີ ເອົາໝູ ນີ້ ນີ້ເອົາຈານຕົວເຮົາໄປ.
ຈານເກົ່າ.
ບໍ່ພໍ ໄປເອົາມາອີກພີ່ນ້ອງ.
ຈານເກົ່າລົງໄປເດີ ໄປຕັກເອົາໂລດ. ເອົາກຸ້ງນີ້ ນີ້
ຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ.
ເອົາກຸ້ງໄປໃສ່ ບໍ່ ກຸ້ງກ້າງ.
ນີ້ ໄປເອົາມາອີກ ນີ້ ເຕັມຈານໜ້ອຍ ປູ ມາ.
ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍຈັ່ງຊີ້ແມ່ນບໍ່? ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍຈັ່ງຊີ້ແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ຈະບໍ່ຫຼາຍ
ມັນບໍ່ຫຼາຍຄືຢູ່ນີ້
ແຕ່ມັນໜ້ອຍດຽວ.
ຢູ່ນີ້ເຕັມທີ່.
ນີ້ ອັນນີ້ກໍເອົາມາອີກ ນີ້ກຸ້ງເຕັມຈານເລີຍ. ເປັນແນວໃດ?
ກິນເອົານ້ຳເທໃສ່ເລີຍ.
ໝູກະທະຢູ່ນີ້ເປັນແນວໃດ? ຫຼາຍບໍ່? ມັນມີຫຍັງແດ່?
ມີຫຼາຍຢ່າງ.
ປູ
ມີທັງປູ
ຫອຍ
ມີ
ມີຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ ໃຫ້ເລືອກກິນໜ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ເອົາໄກ່ຫຼາຍ.
ໃຊ່.
กินเบิดแล้วบอกไปเด้อ ใส่ได้ ไปทางข้างอะไรนี่
ไฟมันแฮงบ่
ไปทางข้าง มันบ่น่ะ ไปคอยไฟมันแฮง
มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน กินนำกันหลายคนมันยังแซ่บพี่น้องเอ้ย มา มา มา
คู่กันอย่างนี้ดี
ฮะ
เขาเห็นตัวละ 5 ลูก ถ้าเรากิน แจ่ว แจ่วก็ต้องแจ่ว ไปตักมันเบิด
บ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย จับเอา บ่มีเอา มันบ่ได้เอาขาตั้งมา ลืม นี่กุ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ หน่อย นี่กุ้งแม่น้ำอย่างดี เอาพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ย ถ้ามักก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย